ลำโพง Marshall Acton ทู ชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด ฮัลโหล my friend ตัวนี้คือลำโพง Marshall Acton ทู ลูกค้าแจ้งมาว่าชาร์จไม่เข้า เปิดก็ไม่ติด มาดูสาเหตุกัน รุ่นนี้นะครับ จะมีรูด้านหลังนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีจิ้งจกวิ่งเข้าไปในรูนี้ แล้วก็ทะลุออกรูนี้วิ่งวนอยู่ประมาณ สี่ห้า รอบ วิ่งวนอยู่ สี่ห้า รอบ แล้วทีนี้ก็ทำให้ช็อตดับ เปิดไม่ติดเลย ช่างแกะออกมาเช็ค พบปัญหาแล้วครับ power supply ช็อต ในการเปลี่ยน power supply นะครับ ช่างขอเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่วันนี้อะไหล่หมดครับ เดี๋ยวเรากลับมาต่อคลิปในวันถัดไปนะครับ และที่สำคัญขอแจ้งนิดนึง ลูกค้าบอกว่าเดินทางมาจากฉะเชิงเทราและเจอเรามาจาก TikTok ขอบคุณมากครับ ลำโพง Marshall Acton ทู ที่จิ้งจกวิ่งเข้าด้านหลังลำโพง ซ่อมเสร็จแล้วครับ มาเรามา test กัน
If it's raining, it's raining.
ขอ test เสียงหน่อยนะ
Tears from my eyes.
เสียงมาเต็ม ทำงานได้เต็มระบบ
Since you're gone, all I do is cry.
และที่สำคัญช่างได้ติดกันหนูกันจิ้งจกไว้ตรงนี้แล้ว
Won't somebody help me?
ปลอดภัยหายห่วง งั้นผมขอสรุปไว้ตรงนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นลำโพง Bose เจ บี แอล Marshall ร้านเรารับซ่อมครับ หรือเพื่อนๆ มีลำโพงยี่ห้ออื่นก็ลองทักมาเราเช็คอะไหล่ให้ คลิปแจกพิกัดร้านซ่อมแบบนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบก็ฝากกดใจ กดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่ลืมกัน ผมจะปักหมุดและแจกพิกัดร้านซ่อมไว้ตรงนี้นะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจเรา PM Gadget Fortune พระรามเก้า